ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะมาสอนนะครับ วิธีการจับแบตเตอรี่และจับ หวีนะครับ วิธีการจับแบตเตอรี่นะครับ ก็คือจับให้มั่นคง จับให้มั่นคงนะครับ นิ้วโป้งอาจจะอยู่อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ จับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วิธีการจับหวีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละข้อนะครับ จับหวีนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าอาจจะดูผม เหมือนว่าผมจับข้างขวานะครับ แต่ความจริงผมจับข้างซ้ายนะครับ ผมถนัดขวานะครับ แต่จับข้างซ้ายนะครับ ดูนะครับ ถนัดขวานะครับ แต่จับซ้าย ตั้งหวีไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเอามือไว้อย่างนี้ ล็อกนะครับปึ๊บ จับตรงนี้นะครับ นิ้วนางครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ครับอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ นิ้วโป้นะครับ แตะที่หวี นิ้วโป้แตะสันด้านล่างนะครับ แล้วก็นิ้วชี้จับครับ นิ้วกลางล็อกครับ นิ้วนางรองประคองไว้นะครับ หมุนขึ้น หมุนลง หมุนขึ้น หมุนลง หมุนขึ้น หมุนลง หมุนขึ้น ฝึกจับไปนะครับ สำหรับหวีจะใช้ในแนวเดียวกันหมดนะครับ ในวิธีการเดียวกันหมด สำหรับหวีใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ตั้งขึ้นมา นิ้วครับ ล็อก นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ พลิกไป พลิกมา พลิกไป พลิกมา ฝึกให้ได้นะครับ ฝึกพยายามฝึกพลิกหวีก่อนนะครับ ขั้นต้นของมาตรฐาน การสอนวิธีการจับหวีนะครับ ทำไมต้องจับหวีก่อน เพราะหวีนะครับมีความสำคัญมากนะครับ สามารถแก้ไขทุกทรงได้นะครับ เราจะตัดวิธีไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดการผิดพลาดหรือว่าแก้ไขหรือว่า ความละเอียดอะไร เราอาจจะใช้หวีนะครับ จะเป็นหวีเล็กหรือหวีใหญ่นะครับ เราสามารถสอดแทรกไปได้ทุกทรงนะครับ เนี่ยเราจะควักควักควักนะครับ ควักได้นะครับ นี่เป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานใหญ่นะครับ สำหรับการตัดผมนี่เป็นพื้นฐานนะครับ สำหรับบล็อกนะครับ เป็นการเสริม บล็อกนี่คือการเสริม บางคนก็อาจจะถนัดบล็อกก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่ทรงผมอันนั้นๆด้วยนะครับ บางคนก็อยากได้ความเร็วขึ้นมาก็อาจจะสวมบล็อกถ่ายขึ้นปื๊ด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 นะครับ บล็อกก็มี ก็แล้วแต่ครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดสำหรับ การทำงานนะครับ มันอยู่ที่ ความถนัดความรวดเร็ว สำหรับบล็อกจะอาศัยความเร็วนะครับ ความเร็ว หวีนะครับจะเป็นขั้นพื้นฐานนะครับ สำหรับถ้าใครอยากแน่นนะครับอยากแน่นก็ อยากมีวิชาแน่นๆนะครับประมาณนี้นะครับก็ใช้หวีฝึกหวีไปก่อนครับฝึกหวีไปด้วยอาจจะตัดไปแล้วก็จะใช้บล็อกไปเลยก็ได้นะครับ แต่อยากให้แน่นในการใช้หวีนะครับ เพราะหวีสามารถใช้ได้หมดนะครับ หวีซอยเหมือนกันนะครับหวีซอยก็จับแนวเดียวกันนะครับ ปั๊บเข้าล็อกแล้วก็นี่แหละครับนิ้วกลางล็อกเลยครับนิ้วกลางก็พลิกซ้ายพลิกขวานิ้วโป้ดันนิดนึงนะครับ ชึบชึบชึบ เขาเรียกว่าหวีซอย เป็นคำมาตรฐานนะครับสำหรับหวีซอย แต่ยุคใหม่เขาอาจจะเรียกอะไรก็ไม่แน่ใจกรรไกรเหมือนกันครับนี่ก็เรียกกรรไกรซอยนะครับ กรรไกรซอยก็ รุ่นใหม่ก็อาจจะเรียก กรรไกรฟันปลาอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่คำเรียกครับมันเป็นแค่คำเรียก นะครับ กรรไกรซอยก็ ถ้าเราแบบธรรมดาธรรมดาเราก็ใช้แบบธรรมดาพอนะครับ ใช้ธรรมดาไปก่อนสำหรับคนฝึกใหม่นะครับยังไม่ต้องใช้อย่างดีมากเพราะว่าการที่เราใช้ของดีไปเลยอย่างนี้นะครับบางทีถ้าเกิดหล่นขึ้นมาอาจจะทำให้กรรไกรเราเสียหายได้นะครับ ก็แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราฝึกใหม่หรือว่าอะไรเราก็ อาจจะเป็น มาตรฐานนะครับ บางที ก็ให้ดีหน่อยนะครับแบตเตอรี่ก็ใช้ให้พอใช้ได้หน่อยนะครับไม่ใช่ว่าถ้าใช้ไม่ได้เลยก็ตัดไม่ได้นะครับเอาให้พอมีพลังราคาไม่แพงมากอะไรเงี้ย คนเรามือใหม่บางทีพลาดหล่นแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดหล่นขึ้นมานะครับ มันจะทำให้พังได้เลยนะครับ มันหล่นยังไงก็แล้วแต่พยายามอย่าให้หล่นนะครับถ้าหล่นปุ๊บมีสิทธิ์พัง โอกาสพังสูงนะครับ เราก็เลยต้องมาใช้แบบ ธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับ แต่ก็ให้มีแรงมีพลังนะครับ นี่นะครับวิธีการจับแบตเตอรี่นะครับนี่จับแบตเตอรี่นะครับ อย่างนี้ถ้าเรากำอย่างนี้เราก็จะตัดไม่ได้นะครับมันก็จะยากนะมันจะเก่ง เราก็ใช้นิ้วโป้อาจจะใช้นิ้วโป้จับแบบสบายๆแต่ให้มั่นคงนะครับจับสบายๆแต่ให้มั่นคง ยุคนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่แบบ เบานะครับแบบรุ่นใหม่ จะเบาไม่เหมือนสมัยก่อนใช้แบบมีสายอาจจะเป็นวอนมีสายมันจะหนักมากครับหนักมากเราจะจับแบบอย่างนี้อย่างนี้ไม่ค่อยจะได้นะครับเราจะต้องเน้นหน่อยเน้นจับกระชับมือหน่อย แต่นี้เราแบบชิวๆครับมันเบาอ่ะมันเบานะครับมันชิว ตอนนี้เราก็ใช้คู่กับหวีนะครับหวีพอเราฝึกจับหวีมาพอแล้วนะครับ พลิกได้แล้วเราก็เริ่มครับเริ่มขึ้นเริ่มอย่างนี้นะครับฝึกไป หรืออาจจะหาอะไรมาเป็นฐานก็ได้นะครับอย่างเช่น สมมุตินะครับขวดเราเอาขวดมาก็ได้นะครับ ขวดนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ พลิกไปมุมนี้อาจจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ นี่เราก็ลูดไปปึ๊บใช้ปลายใช้มุมครับมุมแบตเตอเลี่ยน ปึ๊บครึ่งหน้านะครับประมาณครึ่งหน้า ลูดไปควักลูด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 ฝึกไปนะครับขึ้นลงหวีหวีลงหวีขึ้นหวีลงหวีขึ้น พยายามทำให้มั่นคงนะครับจับหวีนี่วิธีการจับหวีนะครับนี่สอนเบื้องต้นเลยนะครับครั้งแรกครับ ลูดไปลูดไปอาจจะครั้งนี้มั่ง มุมนี้ครับมุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้ก็ได้นะครับมุมสองมุมนี้ใช้ได้นะครับมุมสองมุมแต่ว่าพยายามเปิดให้ครึ่งหน้านะครับครึ่งหน้าแบตเตอเลี่ยน อย่าเปิดเต็มแบตเตอเลี่ยนนะครับเพราะอะไร เพราะถ้าเราเปิดเต็มแบตเตอเลี่ยน เราจะไปชนสิ่งที่เรา ได้ฝึกเอาไว้นะครับ เราพยายามเปิดครึ่งหน้าเราจะไม่เลยหวีนะครับ ไม่เลยหวีก็จะไม่แหว่งนะครับถ้าไม่เลยหวีไม่ต้องกลัวแหว่งนะฮะ ถ้าเลยหวีปั๊บมีปัญหาทันทีครับแหว่งครับไม่ว่าจะเป็นทรงนักเรียนหรือทรงอะไรก็แล้วแต่ ทางนี้เราก็ฝึกไปครับว่างๆเราก็ฝึกไป สำหรับใครที่อยากเป็นช่างแบบจริงจังนะครับเราก็ อาจจะมีความมุ่งมั่นนิดนึงถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้บล็อกอีกทีนะครับ ตัดแบบให้พอใช้ได้นะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านแต่ถ้าเป็นช่างเราก็จะต้องเน้นพยายามเน้นหน่อยครับหวีใหญ่เหมือนกันนะครับ หวีใหญ่ก็จับเหมือนกันเนี่ย พยายามเปิดไปครึ่งหน้าครับเปิดครึ่งหน้าแบตเตอเลี่ยน พยายามอย่าให้ตกหวีนะครับ ทำยังไงก็ได้อย่าให้ตกหวีเด็ดขาดถ้าตกมีปัญหาทันทีเลยนะครับ ตัด ตัดเปิดตัดเปิดตัดหวีลงเปิดตัดหวีลงเปิดตัดหวีลงเปิดตัดเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับหวีลงเปิดตัดเนี่ย ครับขั้นแรกอย่าลืมนะครับจับหวีให้ได้ก่อนนะครับสำคัญยิ่งนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็หวีนี่สามารถจะแก้ไขได้ทุกทรงจริงๆนะครับ ทางนี้เรามาว่าถึงด้วยการซอยครับ ซอย แต่วิธีตัดจะมีต้องลงหัวจริงนะครับวิธีการตัด แต่วิธีการซอยเราก็สอนได้นะครับวิธีจับ กรรไกรนะครับอันนี้มือขวาผมนะครับดูทางนี้อาจจะเป็นมือซ้ายครับ นะครับ นิ้วโป้นะครับต้องไปอยู่ในที่รู ใหญ่นะครับรูใหญ่บางที่จะมีงอนตรงนี้บางที่จะมีงอนอยู่ตรงแล็กล็อกนี้นะครับ นิ้วโป้เราสอดเข้าไปปึ๊บ ตอนนี้ก็มานิ้วไหนครับ นิ้วนางครับนิ้วนางล็อกปั๊บ แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ ล็อกตรงนี้ไว้ นิ้วก้อยบางคนบางกรรไกรอาจจะมีที่ล็อกตรงนี้นะครับเพื่อเสริมความมั่นคงครับ แต่ผมนี่เอากรรไกรแบบไม่มีล็อกมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมถนัดไปแล้วครับนี้ นะครับเราก็ แก๊ปนะครับ นี่นะครับวิธีการตัดวิธีการจับนะครับนิ้วโป้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยครับ แป๊บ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  บางคนเอ๊ะทำไมซอยแล้วซอยไม่เข้า เพราะวิธีการจับกรรไกร วิธีการจับกรรไกรไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องยังไงก็ซอยไม่เข้านะครับ ซอยไม่เข้าครับ บางคนก็จับอย่างเงี้ย จับอย่างนี้ก็ซอยไม่เข้าครับ จับอย่างนี้ก็ซอยอาจจะเข้าแต่มันก็จะยาก สำหรับมาตรฐานจริงๆต้อง นี่ครับ นิ้วนางครับ จะมีแรงส่งในการกดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับ อันนี้ก็ล็อก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แรงส่งในการกด เราอาจจะดันนิ้วโป้ไปข้างหน้านิดนึง กึบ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 นะครับ ดันนิ้วโป้ไปข้างหน้านิดนึง ครับ เป็นการดึงเหมือนตรงนี้ดึงมาหน่อยนึง นิ้วโป้ดันไปนิดนึงครับ จะได้เข้า จำวิธีไว้นะครับ ดันนิ้วโป้ไปนิดนึง ดึง ได้เข้านะครับ ลองดูนะครับ ขณะตัดผมผมเองเข้า แก็บโอ้ยพอแล้วนะครับ เนี่ยครับ เข้า เข้านะครับ เข้า วิธีจับหวีก็เหมือนกันนะครับ ครับ ขึ้นลงซอย 2 ที ขึ้นลงซอย มาตรฐานเราก็ทำไปก่อนนะครับ 2 ทีก่อนนะครับ แต่ถ้าเจอผมหนาเราอาจจะ ใช้ความถี่ในการซอยเยอะกว่านี้นะครับ นะ วิธีการซอยไปเรื่อยนะครับ ส่วนมากซอยกระตัดนี้จะต้องปฏิบัติในหัวจริงนะครับ แต่นี่เป็นวิธีการให้ดูก่อนนะครับ เหมือนกันครับ จับหวีเหมือนกันนะครับ พลิกไปพลิกมา อย่าให้หล่น หล่นได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้หล่นมาก พยายามครับ ช่างที่มืออาชีพบางคนก็ยังทำหวีตกนะครับ จับไปจับมาพลิกก็หวีอาจจะหลุดมือตกได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หลุด นะ นี่นะครับ ดัน ตอนนี้เราถ้าเราชำนาญแล้วเราจะล็อกซ้ายล็อกขวาดันให้แรงยังไงก็ได้ฮะ ดันให้แรงก็ได้ ควักให้แรง ควักให้เบา ควักให้เบาก็ได้ ควักให้แรงก็ได้ แล้วแต่นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นการ แนะนำเบื้องต้นของการ จับแบตเตอเลี่ยนนะครับ จับหวี ครับ พลิกหวี การลองกับหวีครับ ลองแบตเตอเลี่ยนกับหวีนะครับ การซอยนะครับ วันนี้ก็ ขอบอกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมจะขึ้นหัวจริงนะครับ จะเป็นทรงเด็กก่อน เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับ จะลองขึ้นพื้นฐานเด็กให้ดูกันนะครับ แล้วก็ อาจจะมี การพลิกแพลงหรือว่าการขึ้นแบบมาตรฐานหรือการพลิกแพลงก็รอติดตามดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม โชคดีนะครับ ช่างเอกจัดให้หล่อครับผม